บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงกรุณาเมตตาปราณีเสมอ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัมมาบะดุ ขอสรรเสริญต่ออัลลอฮ์องค์พระเจ้าและสดุดีต่อท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮ์องค์พระเจ้านะครับที่ให้เรามีโอกาสได้มา พูดคุยกันในวันนี้ ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงความทุกข์เนี่ย ในความหมายของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าใจได้โดยอัตโนมัติเลย พูดง่ายๆแบบเข้าใจก็คือว่าความทุกข์เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับความสุขครับ แต่ความทุกข์จำเป็นต้องมีอยู่เพราะถ้ามีความทุกข์เนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าความสุขมันคืออะไร เราในฐานะมนุษยชาติ ที่เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะฟันฝ่า ความทุกข์นั้นไปได้ เพราะอะไรหรอครับ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งเดียวในโลกใบนี้นะครับ ที่อัลลอฮ์องค์พระเจ้าได้ทรงสร้างมาแล้วก็ให้มีสติปัญญาให้สรรพกำลังที่เหนือกว่าทุกอย่างในโลกใบนี้ พระองค์กล่าวไว้ในอัลกุรอานน่าสนใจมากครับพระองค์บอกว่า สู่เจ้าอย่าท้อ พวกเจ้าอย่าระทม พวกเจ้าจะเหนือกว่า ถ้าพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง นั่นก็หมายความว่า ทุกคนในโลกใบนี้ ต้องมีโอกาสได้ลิ้มรสของความทุกข์ ทุกข์ อาจจะเกิดการทุกข์ที่เศรษฐกิจตกต่ำ รายได้ไม่เพียงพอในครอบครัว ทุกข์ ที่ไม่ได้ดั่งใจปรารถนา มีความทุกข์ที่ไม่มีความรักจากคนอื่นมากับเราเลยหรือความทุกข์เมื่อขาดความรักนั้นไป เป็นทุกข์หมดแล้วครับ ช่างเป็นสิ่งน่าประหลาดใจที่สุดนะครับว่าผู้ศรัทธาที่แท้จริงหรือผู้ประสบความสำเร็จเนี่ย เขามีความยินดีกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา ถ้าเขาได้รับความสุขเนี่ย เขาก็ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า แต่เขาได้รับความทุกข์เขาก็จะอดทน และก็ฟันฝ่าด้วยสรรพกำลังที่พระเจ้าได้ให้มา อาจจะต้องใช้การบ่มเพาะด้วยกาลเวลาอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจในการเรียงลำดับอย่างถูกต้องนะครับ ผมเชื่อมั่นว่า ทุกคนกำลังมีความทุกข์อยู่ในปัจจุบันนี้ แต่เราสามารถจัดการกับมันได้ด้วยศาสนาประจำใจ ผมเนี่ยศาสนาอิสลามเป็นมุสลิมนะครับ ก็สามารถที่จะ ฟันฝ่าไปได้ ผมก็เลยจะยกตัวอย่างนี้ครับว่า วันหนึ่งเนี่ย คุณผู้ชมครับ เราไปเห็นน้ำแก้วหนึ่งเนี่ย เหลืออยู่ค่อนแก้ว เราอาจจะมีความรู้สึกวิธีคิดของเราก็คือว่า น้ำเหลือค่อนแก้วเองเหรอเนี่ยไม่พอแน่ๆเลย แต่อีกคนหนึ่งมาเห็นน้ำค่อนแก้วนั่นแหละครับเขาก็บอกว่าโอ้โห มีน้ำต้องค่อนแก้ววะเนี่ยดีนะที่มีน้ำเนี่ยทำให้เราอิ่มได้ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า ในมุมมองเดียวกันเนี่ย ที่เขาเห็นน้ำค่อนแก้วแต่มุมมองความคิดที่ต่างกัน วิธีคิด สำคัญกว่าวิธีการ อันนี้นักปรัชญาชั้นสูงเขาบอกว่าวิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณคิดลบแล้วแล้วก็วิธีการมันก็จะลบไปด้วย แต่ถ้าคุณคิดบวกเนี่ยวิธีการมันก็จะบวกไปด้วยแล้วง่ายต่อการจัดการ เพราะฉะนั้นเราเห็นน้ำหนึ่งแก้ว เราเห็นน้ำครึ่งแก้วเราคิดยังไงครับ ถ้าเราคิดแบบลบก็ได้คิดแบบบวกก็ได้ คนหนึ่ง ยนตามช่อง บางคนเนี่ยเห็นโคลนตมแต่อีกบางคนเห็นดวงจันทร์สกาวแสง ท่านจะคิดแบบไหนครับถ้าคิดลบท่านเห็นโคลนตมแน่นอนครับแต่ถ้าคิดบวกท่านจะเห็นดวงจันทร์สกาวแสงนั่นก็หมายความว่ายังสามารถที่จะมีวิธีการในการพ้นมันไปได้ ในหลักการของนักสุนทรียศาสตร์ชั้นสูงเนี่ยเขาบอกว่า เมื่อคุณพบกับความสุขให้กล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณในความโปรดปรานจากพระเจ้า แต่เมื่อคุณพบกับความทุกข์เนี่ยให้คุณซอบัตหรือว่าอดทนนะครับแล้วก็ฟันฝ่าไปให้ได้ โดยค้นวิธีการเพราะความทุกข์บางอย่างเนี่ยมันมีขีดขั้นของเวลามากำหนดด้วย อย่างเช่นเราเป็นหวัดเนี่ยนะครับเราก็มีความทุกข์นะครับกินยาไปจะให้ขาดเลยไม่ได้เพราะเชื้อหวัดมันมีเวลาจำเพาะของมันอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจในกระบวนการผมอยากจะบอกว่า ในศาสนาเนี่ยสอนให้เรามีวิธีคิดที่เยี่ยมยอดซะก่อนนะครับ เมื่อวิธีคิดเยี่ยมยอดเนี่ย เราก็มอบหมายสิ่งเหล่านั้น ให้กับพระผู้เป็นเจ้าการมอบหมายหมายความว่าไงครับการมอบหมายก็หมายความว่าการนำเอาหลักวิชาการนั้นมาใช้ฟันฝ่าไปให้ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่าวิธีคิดเนี่ยสำคัญกว่าวิธีการ นี่สำคัญมากทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมที่รักครับ ไม่มีใครหรอกครับในโลกใบนี้ที่ทำอะไรแล้วเนี่ยได้ดั่งใจปรารถนาทุกประการ แต่ในความได้ดั่งใจปรารถนาทุกประการเนี่ยมันก็ต้องผ่านวันเวลาหรือไม่ได้ดั่งใจปรารถนาทุกประการก็ต้องผ่านการบ่มเพาะด้วยกาลเวลาเสียก่อน เพชรที่ส่องสกาวแสงเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะมีแสงที่ส่องสกาวระยิบระยับมากมายเนี่ยท่านรู้ไหมครับว่าผ่านกระบวนการของความร้อนมามากมายเหลือเกินอุณหภูมิสูงมาก มันจึงจะมีแสงที่สกาวแล้วก็มีความระยิบระยับที่เร้าใจผู้ชมเหลือเกิน เช่นเดียวกับชีวิตนั่นแหละครับความสำเร็จของชีวิตเนี่ยนะครับมันก็จะต้องถูกการบ่มเพาะด้วยการเวลาแล้วก็ถาถมมาด้วยความ ทุกข์อย่างมากมายจึงจะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ ท่านศาสดากล่าวเตือนอย่างนี้ครับว่าพระองค์บอกว่า ระวังความโปรดปรานสองอย่าง ที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยลืมพระผู้เป็นเจ้า ลืมก็คือเดี๋ยวจะมีความทุกข์นะฮะลืมก็คือไม่นึกถึงพระเจ้านั่นก็คือการมีกำลังกายการมีกำลังสุขภาพที่แข็งแรงกับการมีเวลาว่าง ถ้าเราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการกับสองสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะพบกับความสุขได้ เพราะว่าในความทุกข์เนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยมันแฝงเร้นมากับความสุข ครั้งหนึ่งมี ลูกศิษย์สานุศิษย์สาวกของท่านศาสดามาถามท่านศาสดาว่า ใคร ควรที่จะขอพรต่อพระเจ้ามากที่สุด ท่านศาสดาก็บอกว่า ให้สาวกเป็นคนตอบก่อนสาวกบอกคนที่จนที่สุดคนที่ทุกข์ที่สุดสิครับ แต่ศาสดาบอกว่าไม่ใช่ คนที่ควรจะขอพรต่อพระเจ้ามากที่สุดคือคนที่มีความสุขอ่ะอยู่ท่ามกลางเงินทองอย่างมากมาย อยู่ในท่ามกลางทรัพย์สินสลิงคารที่โอ้ย นับไม่ถ้วน คนเหล่านี้เขาจะต้องขอพรจากพระเจ้าให้มากที่สุดเพราะถ้าเขาไม่ขอพรจากพระเจ้าเนี่ยเขาจะลืมพระเจ้า แล้วเมื่อลืมพระเจ้าไปเนี่ยนะครับท่านก็สามารถจะคาดการณ์เหตุการณ์ข้างหน้าได้ว่าความทุกข์ระทมสูงสุดเนี่ย จะมาอยู่กับเขาอย่างแน่นอน แต่คนที่ ตกต่ำอยู่แล้วล่ะคนเหล่านี้ต้องการความช่วยเหลือตลอดเพราะฉะนั้นเขาจะขอพรจากพระเจ้าเมื่อไหร่จะพ้นทุกข์นี้ไปสักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น ผมกำลังจะบอกว่า ความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นความทุกข์ปัจจุบันเท่านั้นนะครับในขณะที่ท่านดำรงอยู่ความสุขเนี่ย มันก็สามารถจะเป็นความทุกข์ได้ เรามาดู การ พูดคุยของนักสุนทรียภาพเขาให้เป็นคำจำกัดความน่าสนใจมากเขาบอกว่า งานหนักก็แค่อดทน งานล้นก็ต้องสู้ไว้ ท้อแท้ก็หากำลังใจ เมื่อทุกอย่างผ่านไปหัวใจก็เบิกบาน เห็นไหมครับต้องผ่านกระบวนการของความอดทนทั้งหมด อย่าลืมนะครับว่า ความสุขจะมีคุณค่าที่สุดเลย เมื่อมีความทุกข์ครับ และความทุกข์เนี่ย จะถูก ปิดทิ้งไปเลยเพราะเราใฝ่หาความสุข มันมีอะไรหลายอย่างที่มันจะต้องอยู่คู่กันสีขาวเนี่ยมีเสน่ห์สูงสุดเพราะมีสีดำครับ และสีดำเนี่ยมีความต่างสุดเพราะมีสีขาวครับมันเป็นสิ่งที่ต้องคู่ควรกันมาตลอดเพราะฉะนั้นชีวิตหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีความสู้ สู้ให้มากที่สุดสู้หมายถึงอดทนแล้วในขณะเดียวกันก็จัดระบบสรรพกำลังที่พระเจ้าได้ให้มาเนี่ยในการสรรหาเพราะว่าสิ่งเดียวในโลกใบนี้ที่สามารถจะขจัดได้นะครับมันก็คือสติปัญญาที่เรามีอยู่นี่แหละครับสามารถจะขจัดความทุกข์นั้นให้สิ้นไปได้ เพียงแค่คิดเนี่ย เราก็สามารถมีความสุขได้แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกว่าวิธีคิดเนี่ยมันสำคัญกว่าวิธีการ หาที่สงบร้อยที่ ยังไม่ดีเท่าสงบที่ใจคน รู้จักคนร้อยคนเนี่ยไม่ดีเท่ารู้จักตนเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นพยายามเรียนรู้ตัวเองให้มากที่สุด เราอาจจะมองว่า คนอื่นเนี่ยมีความทุกข์ก็คงน้อยกว่าเราละมั้ง ท่านเคยไปเห็นคนที่มีขาแล้วก็ไม่มีมือไหมครับ มีมือแล้วไม่มีขาทั้งสองข้างไหมครับ วันเราไปเห็นสองคนนี้เนี่ย เรารู้สึกยังไงครับ เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่ามาเลยทีเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณค่าของความเป็นคนเนี่ย ท่านผู้ชมที่รักครับเราต้องมองให้มากที่สุด ชีวิตของเราชีวิตหนึ่งเนี่ย มันเป็นชีวิตที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญนะครับ กว่าที่ชีวิตจะปฏิสนธิออกมาเนี่ยเราต้องฝ่าฟันกระบวนการแข่งแย่งมาจนเป็นน้ำเชื้อหนึ่งน้ำเชื้อที่ผลิตปฏิสนธิเป็นตัวตนของเรามา เราผ่านกระบวนการต่อสู้มาเป็นร้อยๆน้ำเชื้อร้อยๆหยดของน้ำเชื้อนั้นแล้วเราก็เป็นตัวเรานั่นมันแสดงว่าเราผ่านกระบวนการของชัยชนะมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ความมีศักดิ์ศรีความมีศักยภาพในตัวเราเนี่ยเราต้องพยายามทำความเข้าใจ ชีวิตเกิดมาไม่ได้หมายความว่าต้องทำตามใจเราทั้งหมดนะครับไม่ใช่ ท่านนบีจึงบอกว่าสวรรค์เนี่ยนะครับ มันอยู่ห้อมล้อมด้วยความฝืนใจทั้งหมดแหละ แต่นรกเนี่ยมันอยู่ห้อมล้อมด้วยความตามใจสนองความต้องการของใจตัวตน เพราะฉะนั้นถ้าจะอยู่ที่ไหนครับถ้าอยู่สวรรค์เนี่ยก็ต้องผจญกับความทุกข์ให้มากที่สุด แล้วก็ฝ่าฟันไปให้ได้แต่ถ้าท่านจะอยู่กับนรกเนี่ยนะครับ ท่านก็ตามใจตัวเองไปให้หมดเลย แล้วท่านก็จะไม่ได้อย่างใจหรอกครับ ทั้งหมดจะไม่ได้อย่างใจนี่สามารถจะบอกได้เลย เพราะฉะนั้นกระบวนการของการจัดการในเรื่องนี้นะครับมันต้องเกิดมาจากความคิดถ้าศาสนาบอกต่ออีกนะครับบอกต่อให้เราได้รู้ว่าการเรียนรู้เรื่องความทุกข์เนี่ยง่ายมาก ถ้าศาสนาบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยมีเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง ถ้าเนื้อก้อนนี้ดีเนี่ยนะครับ ทุกอย่างก็จะดีหมด ถ้าเนื้อก้อนนี้เสีย ทุกอย่างก็จะเสียหมดเลยเนื้อก้อนนั้นคือหัวใจ หัวใจก็คือความนึกคิดของเรานะครับจิตใจที่คิดนั่นแหละครับ ถ้าเราคิดดีทำดี ก็จะถูกตอบสนองด้วยความดี แต่ถ้าคิดไม่ดีทำไม่ดีการสนองตอบด้วยความชั่วก็จะเกิดขึ้นอย่างมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราสั่งสมไว้ตอนไหนเราอาจจะคิดไม่ดีตอนนี้ แต่ว่าสักวันหนึ่งจะต้องเจอสิ่งนี้นั้นเกิดขึ้นในความคิดที่ไม่ดีของเราพอตอนนั้นพระองค์ตอบแทนโดยฉับพลันฉับพลันก็หมายความว่าทุกพฤติกรรมที่ท่านได้แสดงออกไปเนี่ยจะต้องสู่สอบสวนแล้วก็ตอบแทนทั้งหมดเลยทีเดียวนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจซะก่อนหลายท่านเนี่ยนะครับ เคยเห็นคนเป็นโรคมะเร็งไหมครับ คนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยเขาต้องบำบัดด้วยคีโมเขาต้องบำบัดด้วยการกินยาที่ขมต้องบำบัดด้วยความยากลำบากที่กินเนื้อก็ไม่ได้ต้องกินผักกินปลา แล้ววันหนึ่งเนี่ย เขาก็จะหายจากสิ่งเหล่านั้น ความทุกข์ระทมเนี่ย มันจะถูกแก้ไขด้วยความขืนข่ม เพราะฉะนั้นคนที่มีความทุกข์อยู่แล้วครับท่านทั้งหลายครับดีใจได้เลยครับว่าความทุกข์ของท่านเนี่ยมันมีมาแล้วมันก็หายไป ถ้าเกิดเห็นน้ำขึ้นน้ำลงไหมครับตอนน้ำลงเนี่ยเราอาจจะปั่นป่วนไปหมดเลยแต่สักพักเดี๋ยวน้ำมันจะขึ้นนะครับมีครั้งหนึ่งที่ประเทศไทยถูกน้ำท่วมเมื่อปี54นะครับทุกคนทุกข์ระทมกันหมดเลยทีเดียว ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้รู้ท่านหนึ่งบอกว่า เราจะทุกข์ไปทำไมทุกข์ไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรแต่เราต้องเข้าใจว่าวันหนึ่งเนี่ยน้ำมันขึ้นใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวอีกวันหนึ่งน้ำมันจะลงเพียงแต่ว่าเราผ่านพ้นช่วงเวลาของน้ำขึ้นไปให้ได้ซะก่อน เดี๋ยวน้ำลงมันจะตามมาแล้วก็จะมีความสุขเพราะฉะนั้นกระบวนการของความสุขเนี่ยต้องผ่านการเพาะบ่มด้วยความทุกข์ทั้งหมดแหละครับ สำคัญที่สุดคือต้องอดทนและความอดทนเนี่ยมันก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของการศรัทธาเลยทีเดียว ความอดทนเนี่ยหรือว่าเขาเรียกซอบัตภาษาอาหรับเรียกซอบัตหรือความอดทนเนี่ยถ้ามนุษย์คนหนึ่งไม่ดีไม่มีนะครับ ก็อย่าใฝ่หาความสำเร็จในโลกใบนี้เลย เขาจะไม่ได้รับความสำเร็จใดทั้งสิ้นถ้าเขาไม่ยินดีอยู่กับความอดทน ทุกกระบวนการของการตัดสินใจทุกกระบวนการของการดำเนินชีวิตมันต้องผ่านกระบวนการของความอดทนทั้งหมด วันนี้เราลองถามตัวเราสิครับว่าเราเนี่ยอดทนเพียงพอแล้วหรือยัง หรือเรานั่งคิดบางคนเนี่ยความทุกข์เนี่ย มันเกิดขึ้น ตั้งแต่ยัง เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ผมมีโอกาสไปสำรวจคนน้ำท่วมท่านหนึ่ง เพื่อนผมเองครับ เขาทุกข์ระทมยิ่งกว่าคนน้ำท่วมไปแล้วซะอีกเพราะอะไรครับ ทางการประกาศว่าอีก 3-4 วันเนี่ยเดี๋ยวจะน้ำท่วมที่นี่นะ น้ำยังมาถึงเขาทุกข์ไปแล้วครับ หรือบางคนเนี่ย รถติด ทุกข์ระทมครับว่าถ้าไปทางนู้นรถคงไม่ติดแน่ มันเป็นการจินตนาการที่คลาดเคลื่อนหรือเปล่าเพราะที่แต่ละที่ไม่เหมือนกันหรอกเราเข้าใจเอาเองว่าถ้าเราออกก่อนสักแป๊บนึงนะคงไม่ติดแน่ๆเลยรถเนี่ย เรารู้ได้ไงครับรู้ด้วยการคาดคะเนใช่ไหมครับแต่เชิงตรรกะแล้วไม่ใช่อ่ะ ความเป็นจริงตรงนั้นเนี่ยมันจะบอกกับตัวท่านได้เพราะฉะนั้น กระบวนการการจัดการความทุกข์ได้เนี่ยนะครับมันอยู่ที่ว่า เราต้องเข้าใจเชิงตรรกะหรือเหตุมีเหตุมีผล เราจึงสามารถตัดสินตรงนั้นได้ นะครับอะไรที่ยังไม่มาถึง ก็อย่าไประแวงกับมันมากนัก เราคงจะดูข่าวในหนังสือพิมพ์ข่าวหนึ่งที่คุณแม่เขาเสียชีวิตนะครับ ทิ้งมรดกไว้18 ล้านครับ สังเกตว่าลูกไม่มีความสุขเลย แล้ววันหนึ่งเนี่ยลูกเขาก็เรียกแท็กซี่คันหนึ่งครับ แล้ววิ่งไป ให้แท็กซี่แล้ววิ่งไป ไปที่ที่คุณแม่เขาเนี่ยกระโดดไปที่คุณแม่เขาตายฮะไปบ้านที่คุณแม่เขาตายเสียชีวิตเนี่ยนะครับไปแล้วก็แท็กซี่ก็รออยู่นานครับสักพักหนึ่ง เห็นตัวลอยละลิ้วมาจากหลังคา ฆ่าตัวตายตามคุณแม่ อันนี้เขาเรียกว่าทุกข์ที่แบบมีเหตุผล คุณไม่ต้องไปตายก่อนนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งคุณก็ต้องตายอยู่แล้ว นี่เราคิดแบบมีเหตุผลนะครับ คุณไม่ต้องไปหวังความสุขหรอกครับ คุณมีความทุกข์ไปก่อนเดี๋ยวสักวันคุณจะเจอความสุข เศรษฐีจำนวนมากเลยทีเดียวหรือแทบจะทั้งหมดเลยเนี่ย บางคนเนี่ยกัดกินก้อนเกลือมาตอนเมื่อตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็สร้างชีวิตมาด้วยความมัธยัสถ์อดทนมีความทุกข์มาตลอดครับแล้วหลังจากนั้นเขาจึงมา เสวยสุขกับทรัพย์สินศฤงคารที่เขาได้มาจาก การใช้เวลาเพาะบ่มด้วยกาลเวลา นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับความเป็นจริงของมนุษย์เป็นวัฏจักรที่เราไม่สามารถจะหนีพ้นไปได้ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่รักครับศาสนาเนี่ย จะเป็นสิ่งเยียวยาได้ดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับเป็นศาสนาที่มาจากอัลลอฮ์องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์สร้างมนุษย์มาพระองค์จะรู้ดีว่ากลไกของมนุษย์นั้นเป็นเช่นไร เรามีการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ที่อดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่มีอาหารนะครับแต่ที่อดเนี่ยก็เพราะว่า ตามคำสั่งของพระองค์พระองค์บอกว่าการอดเนี่ยจะทำให้ร่างกายดีนะ ถือศีลอดสิร่างกายจะดีการอดเนี่ยจะทำให้ท่านมีสุขภาพที่ดีนะ การอดจะทำให้ท่านเนี่ยมีหัวใจที่รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อมนุษยชาตินะแล้วเราก็อด หิวครับไม่มีใครในโลกนี้อดแล้วไม่หิวครับไม่ต้องบอกว่าไม่หิวแต่เป็นความหิวที่มีความสุขมันรออยู่ข้างหน้าเราก็จะสามารถจะหิวได้เห็นไหมครับว่าบทบาทของความอดทนเนี่ย อดทนในความทุกข์เนี่ยมันมีความสุขรออยู่เพราะฉะนั้นอยากจะบอกกระซิบดังๆให้กับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับว่า เมื่อคุณมีความทุกข์ หวังได้เลยว่า สักวันหนึ่งจะมีความสุข เพียงแต่ว่าให้ผ่านพ้นสิ่งนี้ไปได้ ด้วยกระบวนการของความอดทนบ่มเพาะด้วยการวันละและใช้สรรพกำลังทั้งหมดที่เรามีอยู่เนี่ยทุ่มเทไปขจัดสิ่งเหล่านั้นแล้วมันก็จะเป็นจริงได้เพราะฉะนั้นอิสลามจึงกำหนดว่าเมื่อเราทำงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งไปแล้วเนี่ย ความสำเร็จเนี่ยให้มอบหมายต่อพระเจ้า เราเข้าใจว่า เราทำงานไปชิ้นหนึ่งขายของสิ่งนี้เดี๋ยวจะได้กำไรเข้าใจว่าเราเองเนี่ย คงจะเป็นคนที่เสกสรรกำไรนั้นมาได้ เราเข้าใจนะครับแต่จริงๆแล้ว มันเป็นพระประสงค์แห่งพระองค์ที่ให้เกิดขึ้นโดยความสำเร็จนั้นด้วยกับการกระทำของเราหรือจะไม่ให้เกิดขึ้นก็ได้ นะครับ ได้หมดเพราะฉะนั้นเมื่อท่าน ใช้สรรพกำลังพร้อมพรั่งแล้ว ก็จงมอบหมายสิ่งเหล่านั้นต่อพระเจ้าการมอบหมายไม่ใช่การปล่อยนะครับแต่มามอบหมายหมายความว่าการใช้สรรพกำลังทั้งหมดเนี่ยในการจะทำให้ถึงซึ่งความสุข แล้วเราก็จะได้รับความสุขนั้นหรือถ้ายังไม่ได้รับความสุขนั้นก็หวังไว้ว่าเดี๋ยวสักวันจะได้รับความสุขนั้น เพราะฉะนั้นความหวังที่จะพบกับความสุขเนี่ยมันมาบนความทุกข์นะครับ อัลลอฮ์องค์พระเจ้าจึงกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า สู่เจ้าอย่าท้อ สู่เจ้าอย่าระทม สู่เจ้าจะเหนือกว่าถ้าสู่เจ้าเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง ต้องรอบรู้ปัญหาสารพัด ต้องรวดเร็วเร่งรัดงานทั้งหลาย แม้นความทุกข์จะถาถมมามากมาย จะสลายด้วยศาสนาประจำใจครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์